ต้องการโชว์ 2 อย่างนี้กด finish ได้เลยนะกด finish กด save ด้วยนะครับ ลองดูดิ ได้หรือไม่นะครับ ก็ ลองคลิกที่ data tool relation มันยังไม่เปลี่ยนเลยอะทำยังไงดีล่ะ นะครับ จริงๆมันต้องเปลี่ยนนะ มันยังไม่เปลี่ยนทำไงดี ปิดทั้งหมดเลยนะครับ ลองดูลองดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ลบทิ้งไป ลบทิ้งไปเลยนะครับ ถ้าเกิดปัญหาอย่างนี้นะ พยายามแก้แล้วมันยังไม่ได้นะ วิธีการแก้อีกครั้งหนึ่งก็คือ ลบไอ้ตรงนี้ทิ้งไปนะครับ ลบทิ้งไปเลย เห็นไหมครับ เราสามารถแทรกได้นะ พวกนี้เราสามารถแทรกได้เห็นไหม แทรกได้ย้ายได้ด้วยนะ เอาเมาส์คลิกตรงนี้ย้ายได้ด้วยเห็นไหมครับ จะแทรกจะย้ายจะลบได้ แต่ว่า ดูแล้วกันลบแล้วมันแก้ไขไม่ได้นะครับ เมื่อกี้คือรหัสแผนกรหัส แผนกนะครับ ตอนนี้สดๆซิงๆเลยนะ รหัสแผนกตรงนี้เป็น field ผมพิมพ์ใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นมันยังไม่มีการเชื่อมโยงใดๆหรอกนะครับ จริงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องพิสูจน์นะครับ ไปคลิกที่ Lookup Wizard นะครับ กด next นะครับ กด Department กด next นะครับ เลือกรหัสแผนกกับชื่อแผนกนะครับ แล้วก็ ทำการกด next นะครับ ตรงนี้เลือกสักหน่อยนะครับ เลือก ลำดับในการ sort สักหน่อยนะครับ กด next ไปอีกนะครับ แล้วก็ finish ได้หรือไม่ เดี๋ยวรู้กัน เห็นไหมครับ ได้ไหมครับ คิดว่าได้ไหม ไม่ได้นะครับ เอ๊ะปัญหาเกิดขึ้น จากตรงไหนนะทำใหม่แท้ๆมันยังไม่แก้ไขเลยนะครับ แสดงว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันผิดพลาดก็คืออะไรครับ พิจารณาดิ พิจารณาดิครับ ผิดพลาดก็ตรงนี้ไง นะครับ จริงๆแล้วรหัสแผนกมันต้องเป็น primary key ใช่ไหม แต่เราไม่ได้เปลี่ยนนะครับ อันนี้เปลี่ยนแล้ว employee เปลี่ยน อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนไง ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นไม่เปลี่ยน มันก็พยายามเชื่อมมาหานี่แหละ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนยังไง อย่าอยู่เปลี่ยนเลยไม่ได้นะ เราต้องลบเส้นเชื่อมโยงเก่าออกก่อน ลบทิ้งไปนะครับ แล้วก็บันทึกด้วยนะครับ บันทึกด้วย นะครับ ตารางเนี่ยครับ ตารางเนี่ยครับ department นะครับ คลิกขวาเลือก design view เห็นไหมครับ รหัสแผนกต้องใส่ primary key ตรงนี้นะครับ ไหนๆมาแล้ว เมื่อกี้ยังไม่ได้กำหนดรายละเอียดเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 5 ใช่ไหม เป็น 5 ชื่อเป็นเท่าไหร่ ชื่อเป็นเท่าไหร่ 20 นะครับจำนวนบุคลากรนะครับเป็น integer นะครับเป็น integer เนาะแล้วก็เบอร์โทรนะครับขนาด 12 วันที่ตั้งแผนก date time นะครับรูปแบบยังไม่ได้ใส่ตั้งรูปแบบเป็น short นะครับ ปิด แล้วก็ไอ้ตรงนี้ปิดได้แล้วนะ ปิดถ้าไม่บันทึกมันจะถามเราบันทึกไหมกด yes นะครับ อ่ะตรงนี้กลับมาตรงนี้ใหม่นะครับ กดเลือก lookup ถามว่าได้ไหมนะครับของเก่ามันยังค้างอยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราทำไงครับ ยกเลิกตรงนี้ก่อนหรือว่ากดตรงนี้ได้เลยกดได้เลยแสดงว่าโอเคนะเมื่อกี้เราลบเส้นเชื่อมออกแล้วนะครับรายการค้างอยู่ก็ปล่อยมันไปนะครับ กด next นะครับกดที่ department นะครับ กดที่รหัสแผนกนะครับชื่อแผนก นะครับกด next ตรงนี้รหัสแผนกเห็นไหมครับ รายการ ID หายไปแล้วนะครับ แล้วก็ชื่อแผนกกด next เห็นไหมครับ รายการ ID หายไปแล้วถ้าต้องการโชว์แค่ชื่อแผนกก็กดเลือกตรงนี้นะถ้าต้องการเห็นรหัสด้วยกดนะครับออกมันจะโชว์2รายการนะครับ แต่ว่าการเชื่อมโยงจริงเชื่อมโยงเฉพาะรหัสนะครับ ตอนนี้ผมจะปล่อยทั้งสองอันเลยกันนะครับ กด finish ได้เลยนะกด finish ได้เลยกด yes บันทึกไว้ก่อนนะครับ นี่ปิดได้นะครับกดปิดไปนะครับ ดู data tool relationship เพื่อดูการเชื่อมโยงนะครับ เห็นไหมครับเชื่อมโยงถูกที่แล้วนะครับ ก็ทีนี้มันยังไม่ได้กำหนดการเชื่อมโยงนะครับเป็นแบบ one to many เลยอะ เราจะทำไงนะครับเช่นเดิมครับเหมือนคราวที่แล้วครับเรา จะต้องดับเบิลคลิกที่เส้นนี้นะแล้วก็ใส่เครื่องหมายขีดถูกทั้ง3ช่องนะครับมันก็เป็นการเชื่อมโยง one to many แล้วนะครับกดโอเคนะเห็นไหมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กดปิดได้เลยนะครับตอนนี้ก็เป็นการสร้างตารางนะครับทั้ง2แบบเรียบร้อยก็คือตารางที่เป็น อะไรอะตารางหลักแล้วก็ตารางที่เป็นตารางรอง แล้วก็ดูที่ Database Tool นะครับเนี่ย Database นะครับแล้วก็เลือกที่ Relation นะครับ เดี๋ยว ผมปิดอีกทีแล้วกันนะครับกดที่ Database Tool แล้วก็เลือก Relationship นะครับเห็นไหมมันจะทำการเชื่อมโยงให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับแต่การเชื่อมโยงตรงนี้ไม่ถูกไงจริงๆแล้วการเชื่อมโยงมันจะเชื่อมโยงนะครับรหัสแผนกกับ นะครับรหัสแผนกกับรหัสแผนกนะครับเมื่อกี้มันเชื่อมโยงไม่ถูกนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องแก้นะ วิธีการแก้ยังไงนะครับ1ลบเส้นนี้ออกก่อนนะครับ ลบเส้นนี้ออกนะครับนำเมาส์มาคลิกนะแล้วกดแป้น delete ที่แป้นคีย์บอร์ดนะปุ่ม delete ที่แป้นคีย์บอร์ดลบทิ้งไปแล้วกดบันทึกนะกดบันทึกนะครับแล้วก็กดปิดไปนะครับ แก้อะไรครับ แก้ตรงนี้ไง employee ตรงเนี้ยมันนะครับ ดูที่นะ คลิกขวาตรง employee นะครับ เลือก design view นะ แก้ตรงนี้ครับ เราจะต้องใส่ primary key ที่รหัสแผนกใช่ไหมเพราะเราออกแบบไว้ว่านะครับ นี่ครับ สีแดงๆนะครับ สีแดงๆเห็นไหมครับ เราใส่รหัสของแผนก ใส่รหัสของพนักงาน เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องใส่รหัสของพนักงาน วิธีการคือคลิกตรงนี้แหละ แล้วก็ไปคลิกที่ primary key เห็นไหมครับ ย้ายอย่างนี้ถึงจะถูกต้องนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถูกต้องแล้วถาม เอ๊ะแล้วรหัสแผนกเมื่อกี้ยังถูกต้องหรือไม่ ลองคลิกดูที่ lookup นะครับ นี่ครับ มันเลือกเป็น ID ไม่ถูกนะครับ ID ก็คือมันเชื่อมกับข้างบนไง มันไม่ถูกทำยังไง แก้ยังไงนะครับ จริงๆ เราสามารถแก้โค้ดตรงนี้ได้นะ แก้โค้ดตรงนี้ได้นะครับ หรือถ้าเราไม่แก้โค้ดตรงนี้กลัวผิดพลาดนะครับ ลบทำใหม่ได้นะครับ ลบทำใหม่ ถามว่าทำไง กดตรงนี้ครับ เลือกเป็น text box นะครับ ข้อมูลมันจะหายไปนะ แล้วก็ทำการเริ่มใหม่นะครับ เริ่มใหม่ ก็คลิกตรงรหัสแผนกนะครับ มันไม่ใช่ number เป็น short text นะครับ เราเลือกเป็น lookup นะครับ แล้วก็คลิกนะครับ เลือกตรงนี้นะครับ เลือกอันบนนี่แหละนะครับ กด next ไปเชื่อมไปที่ department ใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ รหัสแผนกนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการโชว์ชื่อแผนกนะ เราก็ไม่ต้องเลือกชื่อหรอกนะครับ ถ้าเอาตามเป๊ะนี้ไม่ต้องเลือกชื่อ แต่บางทีตอนใช้งาน ตอนที่เราป้อนข้อมูล เอ๊ะรหัสแผนกคืออะไร บางทีเราไม่เข้าใจนะครับ เราอาจจะเปลี่ยนจากคำว่ารหัสแผนกเนี่ยให้เป็นชื่อแผนกก็ได้นะ มันจะหาง่ายกว่า เพราะฉะนั้นเราใส่ชื่อแผนกลงไปด้วยนะครับ แล้วก็กด next นะครับ ตรงนี้ก็เรียงลำดับนะครับ รหัสแผนกกับชื่อนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับมีรหัสแผนกกับชื่อแผนกมา เดี๋ยวดูนะครับ กด finish นะครับ กดบันทึกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะกดปิดนะครับดูตรงนี้ก่อนก็ได้ look up เลยครับ ยังไม่เปลี่ยนเลยนะครับ เอ๊เมื่อกี้ผมยังไม่บันทึกเลยเนาะ มันต้องบันทึกก่อน บันทึกก่อนนะครับ บันทึกเสร็จปุ๊บแล้วนะครับ ถึงจะมาแก้ดิ ลองดูนะ Data Tool เห็นไหมครับ มันยังไม่แก้เลย เพราะว่าผมยังไม่บันทึก ผมก็ไปทำการเชื่อมแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าใครทำอย่างนี้นะ วิธีการก็คือเหมือนเดิมนะครับ แก้นะครับ กดตรงนี้ แล้วก็กด delete ลบทิ้งไป แล้วก็กดบันทึกนะครับ กดบันทึกเสร็จปุ๊บแล้วก็ไอ้ตรงนี้กดบันทึกอีกทีก็ได้ครับ ตรงนี้ต้องยกเลิกใช่ไหมครับ จาก combo box นะครับ เปลี่ยนมาเป็น text box นะ เปลี่ยนมาเป็น text box ยกเลิกไปนะครับ ยกเลิกไปนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมใหม่นะครับ กดที่ lookup นะครับเดี๋ยวผมต้องบันทึกก่อนนะครับ กดที่ นะครับ lookup เอ๊ะมันบอกว่าไม่สามารถทำการ เชื่อมต่อนะครับ หลายๆแบบได้คือหลายๆครั้งได้เอ๊ะแสดงว่ามันต้องมีอะไรค้างอยู่สินะครับลองคลิกดูที่มีค้างไหมนะครับผมจะกด show all นะเห็นไหมครับ ยังอยู่นะครับทำไงดีครับ นะครับทำไงดีครับแก้ไขยังไงกดลบนะครับกดลบไปนะครับลบทิ้งไปเลย แล้วก็กด save ด้วยนะครับกด save กดปิดลองดูที่ยังอยู่ไหมนะครับ ไม่อยู่แล้วเห็นไหมครับปิดไปเลยนะครับทีนี้ลองมาแก้ไขตรงนี้ได้ยังนะครับ Look up เห็นไหมมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ติดปัญหานะครับ ไม่สามารถทำการเชื่อมต่อได้นะครับต้องไปดูว่า นะครับ โครงสร้างยังเชื่อมต่ออยู่หรือไม่ลบบันทึกถ้าลบแล้วไม่บันทึกมันถือว่ายังเชื่อมต่อนะครับ อ่ะกด next ไปนะครับแล้วก็ตรงนี้เลือกเป็น department ใช่ไหมครับ ตรงนี้เป็นรหัสแผนกแล้วก็ชื่อแผนกใช่ไหมครับ กด next นะครับ ตรงนี้เลือกรหัสแผนกชื่อแผนกนะครับกด next ไป วันเกิดหรือวันเดือนปีเกิดก็ได้นะครับแล้วก็ ช่องสุดท้ายก็จะเป็นรหัสนะครับรหัสแผนกเป็น foreign key ด้วยนะครับทีนี้ตอนที่เราเลือกอยู่นะครับพิมพ์ทีละ field ทีละ field สิ่งที่โปรแกรมเลือกให้ก็คือมันจะเลือกเป็น data type เนี่ยมันจะเลือกเป็น short text เพราะว่าเราตั้ง เบื้องต้นได้เป็น short text เนาะ ทีนี้เราจะต้องเปลี่ยนให้ตรงกับที่เราออกแบบไว้ที่เราออกแบบไว้ก็จะมีอะไรครับรหัสพนักงานเป็นตัวหนังสือชื่อเป็นข้อความทั้งสองอันนี้เราใช้ short text หมดเลยวันที่ใช้ date time นะครับเงินเดือนตัวเลขใช้ number เบอร์โทรใช้ short text วันที่วันเกิดก็ใช้ date time นะครับรหัสแผนกก็ใช้ short text จำได้ไหมครับทีนี้ รหัสพนักงานนะครับ short text เท่าไหร่นะครับเราจองไว้5ใส่5นะครับชื่อสกุลเท่าไหร่นะครับจองไว้20ใส่ไป20คือเราเพิ่มมากกว่านี้ได้นะครับแต่ตรงนี้นะครับ เอาเท่าที่กำหนดไว้ละกันนะครับวันที่เริ่มทำงานนะครับเป็นวันเดือนปีเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกนะครับ date time แล้วก็มี format ด้วยนะครับมี format เป็นลักษณะ ของวันเดือนปีใช่ไหมวันเดือนปีก็จะเป็นลักษณะของ short text นะครับ เป็นลักษณะของ short text เงินเดือนเป็น number ใช่ไหมเป็น number เป็นตัวเลขนะครับ แล้วก็ที่ออกแบบไว้เงินเดือนเป็นอะไรครับที่ออกแบบไว้เงินเดือนเป็นตัวเลข2บิตไม่มีรายละเอียดอย่างอื่นนะครับ เงินเดือนก็ตั้งเป็นอันนี้ละกันเป็น integer นะครับเป็น integer นะครับไม่มีทศนิยมจะใส่ก็ได้นะครับไม่มีก็ได้นะครับ แล้วก็เบอร์โทรนะครับเป็นข้อความเป็น short text ขนาด12นะครับ12ก็ใส่ไป12วันเกิดละนะครับวันเกิดก็จะเป็น Date time เหมือนกันกำหนดรูปแบบนะครับ ตามที่ได้ออกแบบไว้ก็คือวันเดือนปีนะครับ มีเครื่องหมายทับก็คือเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบ short date แล้วการสุดท้ายนะครับ foreign key กำหนดไว้ 5 นะครับ ต้องทำให้เหมือนกันกับอันบนนะที่มันเชื่อมโยงถึงกันนะครับ ทีนี้ ถ้าเรานำภาษาไทยมาสร้างเป็น field name แล้วก็ไม่ต้องใส่ description ก็ได้นะครับ เพราะถ้าเราใส่ภาษาอังกฤษมันก็คงไม่ได้อธิบายอะไรนะครับ แต่ถ้าเราสร้าง field name ตรงนี้เรานำนะครับ attribute name มาใส่ ดูไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไร เราจะต้องพิมพ์ description นะครับ เป็นภาษาไทยลงไปด้วยนะครับ ทีนี้ ID ตรงนี้ครับ มันเป็นภาษาอังกฤษอยู่คำเดียวเปลี่ยนซะหน่อยนะครับ เป็นลำดับ เดี๋ยวจะไม่เข้าพวกนะลำดับ นะครับเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ รหัสแผนกเนี่ยมันมีการเชื่อมโยงนะ เชื่อมโยงไปที่ department เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการเชื่อมโยงนะครับ ถ้าเราไม่เชื่อมโยงจะเกิดอะไรขึ้น มันก็ คนละตารางมันก็จะไม่มีความสัมพันธ์กันนะครับ ลองดูตรงนี้นะ database tool แล้วก็คลิกที่ relation นะครับ ทั้ง 2 อันเลยนะครับ add ทั้ง 2 อันนะครับ ปิดไปเห็นไหมครับ มันไม่มีการเชื่อมโยงนะครับ employee ก็ยังไม่บันทึกก็ยังไม่มีนะครับ ยังไม่โผล่มานะครับ เดี๋ยวผมจะบันทึกก่อนที่บันทึกนะ ปิดนี้ก่อนนะครับ ปิดก่อน no ไม่บันทึกตรงนี้นะครับ รหัสแผนกมันเชื่อมโยงถึง รหัสแผนกใน ตารางแผนกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมจะทำการคลิกเลือก lookup wizard นะครับ lookup wizard แล้วก็เลือกข้างบนนะ เลือกข้างบน กด next ไป หา นี่ใช่ไหมครับ department นะครับ กด next ไปนะ แล้วก็ ต้องการรหัสแผนกกับชื่อแผนก 2 อย่างนะครับ ทั่วๆไปเรากำหนดแค่ 2 ค่านี้แหละนะครับ แต่ตัวที่เชื่อมโยงจริงคือรหัสแผนกนะครับ แล้วก็กด next ไปนะครับ ตรงนี้มีการจัดเรียงด้วย จัดเรียงตามรหัสแผนก แล้วก็ชื่อแผนกอ่ะ แล้วก็กด next ตรงนี้ต้องการโชว์อะไรบ้าง คือถ้าเราต้องการเห็นนะครับ สามอย่างนะครับ คือจริงๆตรงเนี้ย เมื่อกี้ยังไม่ได้ตั้งค่านะครับ ยังไม่ได้ตั้งค่าในเรื่องของ PK นะครับ มันก็เลยขึ้น 3 รายการนะครับ จริงๆแล้วตั้งค่า PK ก่อน มันจะขึ้นแค่ 2 รายการ คือ เรา ออกแบบไว้ว่าให้โชว์นะครับในเรื่องของรหัสแผนกนะครับ เราก็ไม่ต้องเลือกชื่อแผนกก็ได้ แต่ถ้าเราต้องการโชว์ชื่อแผนกเราต้องใส่รหัสแผนกมาด้วยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ผมลอง ให้โชว์ 2 รายการตามนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ กด finish ได้เลยนะ กด finish นะครับ กดบันทึกนะครับ เดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับ กดปิดเลยนะครับ แล้วก็ดูที่ ครับในเมื่อผม จะ ออกแบบในหน้าตาของ Data Sheet เพราะฉะนั้นผมจะมองนะครับมุมมองของตาราง Data Sheet นี้นะมันจะง่ายกว่านะครับ ข้างบนนะครับหลังจากลำดับแล้วก็จะมีรหัสแผนกใช่ไหมครับผมก็จะพิมพ์ตรงนี้นะครับ กดคลิกตรงนี้แล้วก็เลือกนะครับไอ้รหัสแผนกเนี่ยถ้าเรามองที่ อะไรครับพจนานุกรมรหัสแผนกก็คือตัวหนังสือใช่ไหมตัวหนังสือเนี่ยให้เราใช้ short text เลยนะครับ short text นะครับแล้วก็พิมพ์ลงไปครับพิมพ์อะไรครับพิมพ์รหัสแผนกนะครับ รหัส แผนก แล้วก็ ช่องต่อไปนะครับกดอีกนะครับช่องต่อไปก็คือ อะไรครับ ชื่อแผนกนะครับชื่อแผนกเนี่ยครับเป็นข้อความใช่ไหมนะครับ ก็เป็นข้อความก็ใช้ short text ได้นะครับใช้ short text นะครับตั้งชื่อว่า นะครับ ชื่อ แผนกนะครับกดช่องต่อไปนะครับ ช่องต่อไปเป็นอะไรครับ จำนวนบุคลากรเป็นตัวเลขใช้ number นะครับพิมพ์ว่าจำนวน บุคลากรนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการย่อนิดนึงนะครับ ทำการย่อนิดนึง นะครับช่องต่อไปนะครับเป็น เบอร์โทร คือเบอร์โทรของแผนกครับเป็นตัวหนังสือใช่ไหมครับผมก็จะเลือก short text ครับตัวหนังสือใช้ short text ข้อความก็ใช้ short text ครับ ตั้งชื่อว่าเบอร์โทรนะครับ แล้วก็รายการสุดท้ายวันที่ตั้งแผนกนะครับเป็นในเรื่องของ วันที่เพราะฉะนั้นนะครับผมคลิกเลือกตรงนี้วันที่และเวลาเราต้องเลือก date time นะครับคลิกเลือกแล้วพิมพ์คำว่าวัน ที่ ตั้งแผนกนะครับ ทีนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เราสามารถทำการแดงเมาส์แล้วก็ย่อขยาย นะครับพร้อมๆกันได้นะครับ ทีนี้ รายละเอียดนะครับเราสามารถกำหนดรายละเอียดได้นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดู เรื่องรายละเอียดกันนะครับ เวลาที่เราทำงานเราเปิดหลายๆตารางไว้นะครับการทำงานมันอาจจะ ดูรกรุงรังนะครับเราสามารถกดปิดได้นะครับการปิดเนี่ยเราคลิกนะครับตารางไหนกดโค้ดมันก็จะปิดตารางนั้นแต่ถ้าเรา close all มันจะปิดทุกตารางนะครับ ทีนี้ถ้าเราทำงานค้างอยู่เนี่ยมันจะถามว่าจะ save ไหมเราต้องตอบ yes นะครับมันจะ save ตารางที่ไม่ได้ตั้งชื่อนะครับไม่ใช้งานมันก็จะหายไปเนาะเมื่อกี้ table 1 หายไปแล้วนะครับทีนี้ ผมจะ แนะนำนะครับการ สร้างตารางนะครับที่ 2 ก็คือตารางลูกจ้างนะครับ employee นะครับในลักษณะของ มุมมองดีไซน์นะครับคลิกขวาตรงนะครับวัตถุหรือว่า Object Employee ตรงนี้ครับ แล้วก็เลือก Design นะครับใครจะเลือกเมนูข้างบนก็ได้นะครับ มีค่าเท่ากัน เลือก Design View เห็นไหมครับ มุมมองจะแตกต่างกันกับ Data Sheet เมื่อกี้นะครับ ก็เช่นกันนะครับ จะมี ID เกิดขึ้นอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ field ที่2นะครับ ที่นี่เขาตั้งชื่อว่า field เนาะ แต่ในที่เราออกแบบไว้ก็คือคำว่า description หรือ attribute name นั่นเอง แต่ตอนนี้ให้นะครับพิมพ์ภาษาอังกฤษลงไปก็คือเราต้องพิมพ์ในส่วนของ attribute name ลงไปนะครับ รายการที่จะพิมพ์ก็คือ อะไรครับ อ๋อ เมื่อกี้ตารางเมื่อกี้พิมพ์ description ลงไปใช่ไหมครับ อย่างนั้นภาษาไทยก็ได้ครับ ภาษาไทยก็ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพิมพ์ ภาษาไทยแล้วกันนะให้มันเหมือนกันนะครับ เพราะว่าในการออกแบบฐานข้อมูลเราจะใช้ภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราจะเขียนโปรแกรมนะ ถ้าจะออกแบบชั้นลึกเนี่ย ถ้าภาษาอังกฤษมันจะเขียนง่ายกว่า ภาษาไทยอาจจะมีผิดในเรื่องของวรรณยุกต์อะไรอย่างนี้นะครับ ก็แต่ตัวอย่างนี้จะออกแบบเป็นภาษาไทยเลยแล้วกันนะครับ ช่องนี้ก็จะเป็นรหัสพนักงานใช่ไหมครับ ถ้าภาษาไทยคือรหัส พนักงานนะครับ ทีนี้ถ้าเรากด enter มันจะไปทางขวานะ แต่ถ้าเราเลื่อนลูกศรลงมันจะลงมาข้างล่างนะครับ ก็พิมพ์ทีละคอลัมน์ก็ได้นะครับ ก็จะมีชื่อนะครับ ชื่อสกุล ชื่อสกุล แล้วก็รายการต่อไปก็จะเป็นวัน เริ่มทำงานนะครับ รายการต่อไปก็จะเป็นเงินเดือนอ้าวเงินเดือนนะครับ รายการต่อไปก็จะเป็นเบอร์โทร เบอร์โทรเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่เบอร์โทรของแผนกนะ เบอร์โทรของพนักงานนะครับ แล้วก็วันเกิดนะครับ วันเกิด ครับ สวัสดีครับ ผมชินสิทธิ์มณีเบญจรัตน์นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการสร้างฐานข้อมูลด้วยโปรแกรม Access กันอีกสักครั้งนะครับ ตัวอย่างของวันนี้นะครับเป็น ในเรื่องของ ER นะครับที่เกี่ยวข้องกับ ลูกจ้างแล้วก็ แผนกนะครับ ลูกจ้างอยู่ในแผนกนะครับ เป็นลักษณะนะครับ การเชื่อมโยงแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นการตัดตอนจาก ER ฉบับเต็มนะครับ ก็มีตารางด้วยกันอยู่ 2 รูปแบบคือตารางที่เป็นนะครับ ฝั่งทางด้าน Master หรือว่าฝั่งตารางหลักที่ไม่มี นะครับ FK ไม่มีการนะครับ เชื่อมต่อตารางอื่น กับอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นตารางนะครับฝั่ง นะครับ ที่มีการเชื่อมต่อกับตารางหลักนะครับ มีวิธีการ สร้างอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ วิธีการนะครับก็เปิดโปรแกรม Access ขึ้นมา แล้วก็ไปคลิกที่เมนูไฟล์นะครับ คลิกเลือก New นะครับ ตรงหน้า new นี้อาจจะมีในเรื่องของ template มากน้อยอยู่ที่เราโหลดนะครับ แต่ตัวที่แนะนำตอนนี้ก็คือนะครับ template ว่างๆ หรือว่า blank desktop database นะครับ คลิกเลือกนะครับ พร้อมกับตั้งชื่อฐานข้อมูลนะครับ ชื่อฐานข้อมูลที่ต้องการวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อว่านะครับ คูชิช็อปนะครับ คูชิช็อปนะครับกำหนดที่ตำแหน่งที่จะบันทึกข้อมูลนะครับ ตำแหน่งที่จะบันทึกข้อมูลสร้างโฟลเดอร์ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เขียนว่านะครับ คือโฟลเดอร์เราจะสร้างตั้งชื่ออะไรก็ได้อยู่ที่การใช้งานของเรานะครับ เมื่อเราทำการเลือกพื้นที่บันทึกได้แล้วนะครับ ตรงใต้ชื่อของฐานข้อมูลจะแสดงนะครับตำแหน่งที่เราเก็บงานนะครับ เราก็กดที่ปุ่ม create นะครับ พอเรากดปุ่ม create ปุ๊บนะครับ จะเห็นนะครับ มีตารางชื่อว่า table 1 นะครับ ปรากฏขึ้นแล้วนะครับ เป้าหมายของเราคือเราจะสร้างตาราง 2 ตารางด้วยกันก็คือนี่แหละครับ ตาราง department กับตาราง employee นะครับ ก็มี 1 ตารางแล้วก็ไปคลิกเพิ่มอีก 1 ตารางนะครับ คลิกที่เมนู create แล้วก็คลิก table นะครับ ก็จะเป็น 2 ตารางแล้วใช่ไหมครับ ตารางที่ 1 นะครับ คลิกขวาเลือกคำว่า save นะครับ ตั้งชื่อนะครับว่า department นะครับ เราจะทำการสร้างตารางที่ไม่มี foreign key ก่อนนะครับ หลักในการสร้างนะครับ แล้วก็ตารางที่ 2 นะครับ คลิกขวาเมาส์ตรง table 2 เลือกคำว่า save นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า employee นะครับ ได้ 2 ตารางแล้วนะครับ ถ้ามีมากกว่านี้นะครับ เราก็ไปที่ create แล้วก็ table นะครับ ไปเรื่อยๆ จนครบตารางที่เรามีอยู่ แล้วเราก็บันทึกนะครับ ทีนี้พอเราเปิดทำการตั้งชื่อแล้วนะครับ เราต้องไปกำหนดรายละเอียดพวกนี้ใช่ไหมต้องไปพิมพ์นะครับตรงนี้ครับ attribute name หรือ description ลงไปนะครับ ถามว่าไปพิมพ์ที่ไหน คือในการพิมพ์เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 มุมมองนะครับ เราสามารถพิมพ์มุมมองนี้ก็ได้นะครับ มุมมองนี้ก็คือมุมมองลักษณะของนะครับ data sheet พิมพ์ได้เลยนะครับ หรือเราอาจจะไปพิมพ์มุมมองของ design ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับทั้ง 2 วิธีนะครับ ที่ department นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับ วิธีการพิมพ์ผ่านนะครับ หน้าตาของ Data Sheet นะครับ ทุกครั้งที่เราสร้างตารางใหม่ มันจะเกิดนะครับ field หนึ่งนะครับ ชื่อว่า ID ให้อัตโนมัตินะครับ ถ้าเราไม่ต้องการนะครับ เราก็สามารถ เปลี่ยนชื่อหรือลบทิ้งได้นะครับ ทีนี้ field นี้มันจะนับลำดับ 1 2 3 นะครับ ผมจะเก็บไว้นะ เพราะว่าที่ออกแบบไว้ว่า จะมีลำดับด้วยนะครับ เก็บไว้ ทีนี้ field ต่อไปให้คลิก to add ตรงนี้ครับ แล้วก็ทำการเลือกนะครับ ถามว่า field อะไรล่ะครับที่เราต้องการพิมพ์นะครับ อยู่ตรงนี้ครับ ตอนนี้ผมทำตารางในเรื่องของ อะไรครับ department ใช่ไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะ ทำการพิมพ์ ผมจะมองที่ข้างล่างนะครับ มันจะง่ายกว่าเพราะข้างล่างจะมีหัวตารางอยู่ข้างบนนะครับ เรียงลำดับลงไปรหัสพนักงานนะครับไอ้ตรงนี้นะครับ รหัสพนักงานรหัสแผนกนะครับ ชื่อแผนก ตอนนี้ก็ทำโครงสร้างตารางทั้งสองแบบเรียบร้อยแล้วนะ คือตารางนะครับ หลักที่ชื่อว่า department นะครับ แล้วก็ตารางรองที่ชื่อว่า employee ที่มีการเชื่อมโยงถึงกันเรียบร้อยแล้วนะครับ คู่อื่นๆก็เหมือนกันนะ ก็คือมันหนีไม่พ้นพวกนี้หรอก ก็คือตารางหลักกับตารางรองนะครับ เราพยายามสร้างตารางที่ไม่มี foreign key ก่อน ตารางที่มี foreign key เยอะๆทำที่หลังเลยนะครับ อย่างเช่น ตารางที่เป็น ซื้อขายสินค้า ตารางที่เป็นลงทะเบียนเรียนอะไรเงี้ยเนาะ มันอาจจะเชื่อมโยงมากกว่า 1 ตารางก็ได้นะ เพราะฉะนั้นวิธีการเชื่อมโยงมากกว่า 1 ตารางก็ทำอย่างเมื่อกี้ครับ ก็คือเราจะต้อง เพิ่มนะครับ ในส่วนของการ look up ตรงนี้ทุกตารางที่มันมีอยู่แค่นั้นเองวิธีการทำเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ยากนะครับ ก็ สาเหตุที่ผมทำนะครับ ตรงนี้ให้ดูหลาย ๆ รอบเพราะว่า แน่นอนนะครับ คือถ้าผมทำแล้วไม่เกิดปัญหาเลยนะ เหมือนกับคลิปที่แล้วผมทำแล้วก็ไม่เกิดปัญหา นักเรียนที่นำคลิปไปดูพอเกิดปัญหาปุ๊บนะครับ ไม่มีวิธีแก้ไงนะครับ คลิปนี้ผมก็เลยตั้งใจให้มันเกิดปัญหา แล้วก็แนะนำวิธีการแก้ให้ด้วยภายในคลิปเดียวกัน มันก็อาจจะยาวนิดนึงแต่ทุกอย่างนะครับ ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อไปนะครับ มีข้อติแนะใด ๆนะครับ อย่าลืมนะครับ พิมพ์ไว้ให้ด้วยกันนะครับ ผมขอบคุณครับ